เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะกรรมการที่ร่วม การประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนในรอบที่2นะครับ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 กระผมสิบเอกอนุชิตราชวงศ์นะครับ พนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอนโรงเรียนน้ำสวยวิทยานะครับ ขออนุญาตนำเสนอ PowerPoint นะครับ ประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือนในครั้งนี้นะครับ การประเมิน 3 ด้าน 13 ตัวชี้วัดนะครับ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้สอนในระดับชั้นม.ต้น และระดับชั้นม.ปลาย ซึ่งภาคเรียนที่ 1/2564 นะครับ ชั่วโมงสอนทั้งหมดนะครับ 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ตามรายวิชาและรายละเอียดดังนี้นะครับ 1 นะครับ วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ถึง 1/5 นะครับ 2 วิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1/2 ถึง 1/4 นะครับ 3 วิชาวิทยาการคำนวณ สอน 2 ระดับนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 2/1 ถึง 2/5 และระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4/1 ถึง 4/3 นะครับ 4 วิชาการใช้งานคอมพิวเตอร์ สอน 2 ระดับเช่นเดียวกันนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 5/1 ถึง 5/3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6/1 ถึง 6/2 สำหรับนะครับการสร้างและพัฒนาหลักสูตรนะครับกระผมนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับในการวางแผนการสร้างและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับได้ร่วมทำการวิเคราะห์ประเมินปรับปรุงหลักสูตรเพื่อสอดคล้องกับบริบทและนโยบายของทางโรงเรียน การจัดการเรียนรู้นะครับข้าพเจ้าได้ทำการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ รวมถึงการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามรายวิชา โดยยึดนักเรียนเป็นสำคัญนะครับ ส่วนการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้นะครับ ได้ใช้เครื่องมือการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมและหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกต การสัมภาษณ์ การสอบถาม การลงมือปฏิบัติ รวมถึงการประเมินตามสภาพจริงของนักเรียนนะครับ โดยจัดทำเป็นสารสนเทศนะครับ เพื่อนำเสนอท่านผู้อำนวยการในรายสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะครับ สำหรับการสร้างสื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับข้าพเจ้าก็ได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนในช่วงโรคระบาดโควิด -19 นะครับซึ่ง มีอยู่ด้วยกัน 4 โปรแกรมหลักๆก็จะเป็นโปรแกรม Classroom นะครับที่ใช้ในการสร้างห้องเรียนออนไลน์นะครับมีระบบเช็คชื่อนะครับมีใบความรู้มีใบงานรวมถึงแบบทดสอบข้าพเจ้าได้ ให้นักเรียนนะครับได้เข้าร่วมกลุ่ม ในการสร้างห้องเรียนออนไลน์นะครับครบทุกห้อง 100% นี่คือ Google Classroom นะครับข้อที่1นะครับต่อไปข้อที่2นะครับ จะเป็นแชทกลุ่มของ Facebook นะครับซึ่งการเข้าเรียนของนักเรียนนะครับทางแชทจะเป็นลักษณะของการเรียนออนไลน์โดยตรงมีการนำเข้าสู่บทเรียนในชั่วโมงแต่ละชั่วโมงนั้นนะครับมีการอธิบายเนื้อหาตามรายวิชารวมถึงการสรุปและก็ถามตอบด้วยนะครับซึ่งช่องนี้นะครับ จะใช้เป็นช่องหลักในการออนไลน์ในรายวิชาอีกช่องทางหนึ่ง ต่อไปข้อที่3นะครับ YouTube ได้สร้างช่องเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน ให้สามารถได้เข้าไปเรียนรู้ตามรายวิชาได้ประกอบการเรียนการสอนตามรายวิชาตามรูปภาพดังที่เห็นนะครับ ชื่อช่องก็ชีวิตอีสานบ้านนา Channel นะครับและก็จะประกอบกับ ช่องทางของ YouTube ในโรงเรียนน้ำสวยวิทยาด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับก็จะเป็น Line นี้นะครับก็จะเป็นการ สื่อสารอีกช่องทางหนึ่งเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนหรือให้นักเรียนได้ทำการ ส่งงานหรือสอบถาม ส่วนตัวได้นะครับรวมถึงผู้ปกครองสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับงานของนักเรียนได้ นะครับอันนี้ก็คือช่องทางในการเรียนการสอนออนไลน์หรือสื่อนวัตกรรมในการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงโควิด -19 นี้นะครับ ด้านที่2นะครับด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับข้าพเจ้านะครับได้รับ มอบหมายนะครับให้ เป็นครูที่ปรึกษานะครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1/5 นะครับซึ่งการจัดบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น On-site ออนไลน์ On Hand On Demand นะครับซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นออนไลน์ On Hand และ On Demand นะครับ ในการจัดการเรียนการสอนนี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับบริบทของนักเรียนแต่ละคนในความพร้อมที่จะ เรียนนะครับ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ข้าพเจ้าก็ได้ทำตามขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้ง 5 ขั้นตอนนะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่1นะครับการรู้จักนักเรียนรายบุคคลนะครับ นักเรียนระดับชั้นม.1/5 นะครับก็มีทั้งหมด 35 คนนะครับ เป็นชาย 21 คนหญิง 14 คนนะครับ ได้รับทุนปัจจัยพื้นฐานจำนวน 6 คนนะครับ ข้าพเจ้าได้มอบเงินเยียวยานะครับ 2,000 บาท ครบ 100% สำรวจนักเรียนออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์ 24 คน on hand 11 คนนะครับ มีการสร้างกลุ่มไลน์นักเรียน มีการสร้างกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง นะครับ โดยมีการโฮมรูมเข้าเรียนทุกเช้านะครับ แล้วก็มีการประชุมผู้ปกครองออนไลน์ นี่คือขั้นที่1นะครับ การรู้จักนักเรียนรายบุคคลนะครับ ต่อไปขั้นที่2นะครับ การคัดกรองนักเรียนนะครับ จากนักเรียน 35 คนนะครับ แบ่งออกเป็นกลุ่มปกตินะครับ 32 คน กลุ่มมีปัญหา 3 คน และกลุ่มเสี่ยงด้านยาเสพติด 1 คนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหานะครับของ 1 คนนะครับ ที่เป็นคนคนเดียวกันนะครับ ต่อไป ขั้นตอนที่3นะครับ การป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับ ก็จะเป็นการติดตามนักเรียนรายบุคคลนะครับ รวมถึงการประสาน ผู้ปกครองนะครับ อย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มีการเชิญผู้ปกครองนะครับ ร่วม แก้ไขปัญหา นะครับ ตามกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนนะครับ นี่คือขั้น การป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับ ต่อไปขั้นตอนที่4นะครับ ส่งเสริม และพัฒนานะครับ กลุ่มปกตินะครับ ก็ส่งเสริมและก็สนับสนุนนะครับ ของนักเรียนตามรายวิชา รวมถึงการให้คำปรึกษาของนักเรียนรายบุคคล ความสามารถพิเศษ ซึ่งห้อง 1/5 ก็เป็นนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งเสริมในด้านต่างๆนะครับผม ต่อไปขั้นตอนที่5นะครับ การส่งต่อมีทั้งส่งต่อภายในและส่งต่อภายนอกนะครับ ส่งต่อภายในก็คือครูประจำรายวิชา เช่นการเรียน นะครับ ก็ส่งต่อให้กับครูประจำรายวิชา ส่งต่อด้านความสามารถพิเศษ ส่งต่อครูกิจการนักเรียน ของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง แล้วก็รายงานท่านผู้อำนวยการนะครับ ส่วนส่งต่อภายนอกนะครับ ก็จะเป็นภาคีเครือข่าย เช่น ป้องกันอำเภอสะไคร โรงพยาบาลสะไคร สถานีตำรวจภูธรสะไคร และรพสต.สะไครนะครับ สุดท้ายก็รายงาน ให้ท่านผู้อำนวยการทราบ ส่วนด้านที่3นะครับ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพนะครับ ข้าพเจ้าก็ได้เข้าร่วมนะครับ PLC กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ PLC กลุ่มงานนะครับ กลุ่มงานกิจการนักเรียนนะครับ และก็มี การซูเปอร์ PLC ของโรงเรียนนะครับ ส่วนการอบรมนะครับ การอบรมนี้ก็จะแบ่งออกเป็นการอบรมภายในสถานศึกษานะครับ การอบรมจากหน่วยงานภายนอก และการอบรมออนไลน์นะครับ ก็ได้มีการพัฒนาตนเองนะครับ ตาม จรรยาบรรณของวิชาชีพครูนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ และก็มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และก็มีการเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาในส่วนนี้นะครับผม สำหรับด้านงานพิเศษอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายนะครับ ข้าพเจ้านะครับ ก็ได้จำแนกงานอื่นๆออกดังนี้นะครับ 1 งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ซึ่งจากการเปรียบเทียบนะครับ ด้านพฤติกรรมของนักเรียนปี 2563 นะครับ กับปี 2564 ปีนี้นะครับ ดีขึ้นเห็นได้ชัดเจนนะครับ ปัจจุบันมีนักเรียนเพียงแค่ 1 คนนะครับ ที่เราตรวจพบสารเสพติด นะครับ จากกลุ่มเสี่ยงนักเรียนทั้งหมด 37 คนนะครับ 2งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับข้าพเจ้าก็ได้ติดตามนะครับและก็รายงานโฮมรูมของนักเรียนระดับชั้นม.ต้นนะครับมีการติดตามจัดระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนนะครับ5ขั้นตอนนะครับ3นะครับงานด้าน ICT นะครับข้าพเจ้าก็ได้ดูแลเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ งานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนจัดทำงานด้านกราฟิกต่างๆนะครับรวมถึงวิดีโอนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและสารสนเทศของโรงเรียนนะครับ4นะครับงานโสตทัศนูปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับด้านเครื่องเสียงให้กับ บุคลากรรวมถึงนักเรียนที่ใช้ ในการประชาสัมพันธ์หรือการประชุมสัมมนาต่างๆของโรงเรียนนะครับและสุดท้ายนะครับงานพิเศษก็คืองานเวรรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนเป็น ช่วงกลางคืนนะครับเริ่มตั้งแต่ 18.00 ถึง 06.00 สำหรับการประเมินเพื่อขอเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับรอบที่ 2 ก็ มีรายละเอียดเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ